ก็กินเป็นตาย้านเกินไป มา เดี๋ยวจะปิดคิวแค่ประมาณ เจ้าเอ๋ทรงผมเพิดอะโอ้ย เขาทรงผมคนละหนอนเนาะ นะ จะแปลงทรงผมให้สวย โอ้ ระวังมีพุง มีแล้ว กลุ่มเหรอ สอตอ เฮ้ย สอตอที่ไม่ใช่ <coughs> มาทักมา สิบคนเท่านั้น ลงไลน์นอน บ่แม่นแนวละเมอเว้า ต้อยเบาๆมีจ้าคลิปมีจ้า หัวสีอะไรครับ ไม่รู้พี่ ร้านเขาทำให้ มีจ้า ลอย มีคนหนึ่งสองนาที อยู่อยู่สกลนครจ้า คืออะไร มีคนหนึ่งสองนาทีแบบ ฮะ แล้วเหรอ ก็เด็กมันยั่วเลยลงตัวไปหน่อย จุดจุด จุดจุดจุด จุดจุดจุด โอเค คือก็ ใครอันนั้นก่อนก็จะให้คิวแรกนะ ให้คิวก่อนก่อน รันคิวกัน Hi Hi อยู่อะไรครับเพิ่งมา มาเซมาเซอยากรู้ก็มาสิอยากรู้ก็มาสิคะหนูไม่ตอบเหรอแชทไหนหนูตอบครบแล้วนะกินกล้วยดีกว่าเพิ่มพลังวันตวดแน่โอ๊ยพี่มา confirm ดีว่าหนูโอนแล้วหายปะมา confirm ให้หน่อยสิมาไหนครับใครก็ได้มา confirm ให้หนูหน่อยเท่าไหร่หรอ add มานะคนคนนี้ผมสองครั้งแล้วในรถทั้งสองครั้งเลย พี่มารายงานตัวในไลน์หนูดิพี่คือใครคนนี้ผมสองครั้งแล้ว